รีวิวยาคุมกำเนิด หน้าใส ไร้สิว และไม่อ้วนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับน้องสาวของคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนช่องเภสัชนัจจี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเภสัชนัจจี้เองนะคะ challenge รีวิวยาคุม EP แรกค่ะ ประเดิมด้วยยี่ห้อนี้เลยซิมโฟเนีย เป็นยาคุมฮอร์โมนรวมนะ มาทำความรู้จักซิมโฟเนียกันค่ะ ซิมโฟเนียเป็นยาคุมฮอร์โมนรวมนะคะ ที่ประกอบด้วยฮอร์โมน 2 ตัว เป็นชนิด 28 เม็ดค่ะ แต่เขาเป็น 28 เม็ดแบบพิเศษนะคะ ก็คือว่าเขามีเม็ดฮอร์โมนอยู่ทั้งหมด 24 เม็ด และมีเม็ดแป้งเพียงแค่ 4 เม็ดเท่านั้นค่ะ ข้อดีของการที่เขาเป็น 24 บวก 4 นะคะ ช่วงปลอดฮอร์โมนหรือร่างกายเราค่ะ ไม่ได้รับฮอร์โมนจากภายนอกเนี่ยสั้นกว่าแบบ 28 เม็ดปกติ หรือแบบ 21 เม็ดนะคะทำให้การแตกต่างของระดับฮอร์โมนในเลือดนะคะ มันไม่แกว่งมากนะ ก็คือมีการแตกต่างกันน้อยทำให้ลดอาการก่อนมีประจำเดือนหลายอย่างลงไปนะคะ คนที่ปวดท้องก่อนมีประจำเดือน ปวดศีรษะ ปวดคัดตึงเต้านมนะคะ มีภาวะบวมน้ำหรืออารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ ช่วงก่อนมีประจำเดือนหงุดหงิดซึมเศร้าหรือเครียดน่ะซิมโฟเนียค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ นอกจากที่จะมีเม็ดฮอร์โมนเยอะมากขึ้นแล้วทำให้ระดับความแตกต่างของฮอร์โมนเนี่ยน้อยลง ฮอร์โมนไม่แกว่งแล้วนะคะ ค่าครึ่งชีวิตก็คือระยะเวลาที่ปริมาณของยาอยู่ในร่างกายเนี่ยค่อนข้างนานทำให้ระดับฮอร์โมนในเลือดของเราเนี่ยไม่ตกลงไปเป็นศูนย์เลย อาการก่อนมีประจำเดือนเนี่ยมันก็จะน้อยลง ใครที่มีอาการก่อนมีประจำเดือนแล้วกำลังเลือกยาคุมกำเนิดนะคะ พี่นัจจี้ว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้ ซิมโฟเนียนะคะ ประกอบด้วยฮอร์โมน 2 ตัวคือเอทิลเอสตราไดออล 20 ไมโครกรัม กับดอสเปอริโนน 3 มิลลิกรัมนะคะ เป็นสูตรเดียวกับแยส แต่ราคาอาจจะเบากว่านะคะ ตัวซิมโฟเนียเนี่ยก็จะเป็น 300 ปลายๆ ส่วนแยสก็จะเป็น 400 ปลายๆนะคะ เป็นสูตรเดียวกันใครชอบยี่ห้อไหนเลือกได้เลย การที่เขามีปริมาณ EE นะคะประมาณ 20 ไมโครกรัมเนี่ยถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นในท้องตลาดนะคะ ที่มี 15 20 30 แล้วก็ 35 คนที่มีปัญหาคลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะเวลากินยาคุมกำเนิดนะคะ การที่เรากินปริมาณ EE ต่ำอะค่ะ ก็จะช่วยได้ แล้วก็คนที่กังวลเรื่องฝ้าหรือเป็นฝ้าแล้วนะคะ และจำเป็นต้องกินยาคุมกำเนิดเนี่ย การที่กิน EE ต่ำก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนโปรเจสตินในตัวซิมโฟเนียนะคะ จะเป็นตัว drospirenone ค่ะ ซึ่งความดีเด่นของตัว drospirenone นะคะ ก็คือว่าเขาจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะและเกลือแร่สูง ลดผลของการบวมน้ำแล้วก็คัดตึงเต้านมใครที่กังวลเรื่องอ้วนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ และเรื่องสิวค่ะ จะใช้ได้สำหรับคนที่มีปริมาณสิวรุนแรงถึงปานกลางนะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าใสขึ้น ขนาดรูขุมขนเล็กลงนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว drospirenone นะคะ จะลดปริมาณฮอร์โมนเพศชายนะคะ ที่มากระตุ้นบริเวณต่อมไขมันที่ใบหน้า จะทำให้ความมันของบนใบหน้าเนี่ยลดลง ก็คือต้านฮอร์โมนเพศชายนั่นเอง คนที่มีปัญหาขนดก ผิวมันรูขุมขนกว้าง เป็นสิวหัวล้านแบบผู้ชาย ตัว drospirenone ในซิมโฟเนียช่วยคุณได้ค่ะ วิธีเริ่มรับประทานยานะคะ เริ่มรับประทานยาซิมโฟเนียในวันแรกของการมีประจำเดือนนะคะ ก็คือวันแรกที่มีประจำเดือนออกมา แต่รับประทานยาต่อไปตามลูกศรเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากวันที่1นะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ แนะนำว่าให้กินเวลาใกล้เคียงกันนะคะ หรือเป็นไปได้ให้กินตรงเวลาเนาะ ถ้าสมมติว่ากินวันแรกของการมีประจำเดือนที่เลือดออกมามากเป็นปกติเนี่ย สามารถคุมกำเนิดได้ทันทีนะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบอื่นร่วมด้วย แต่ถ้าเริ่มเป็นวันที่2ถึงวันที่5ของการมีประจำเดือนหรือวันอื่นๆนะคะ คุณจำเป็นต้องใส่ถุงยางอนามัยไปก่อนอย่างน้อย7วันนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของซิมโฟเนียเนี่ยเขาขึ้นสูงสุดเนาะ อันนี้ตามเอกสารกำกับยาเลยนะ และเมื่อคุณกินไปถึงเม็ดที่ 24 แล้วก็คือหมดเม็ดฮอร์โมนแล้วนะคะ พอเริ่มเม็ดที่ 25 26 27 28 เนี่ย ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่คุณจะมีประจำเดือนค่ะ พอคุณกินครบ 28 เม็ดแล้วนะคะ ไม่ว่าประจำเดือนคุณจะหมดแล้วหรือไม่ก็ตาม คุณสามารถเริ่มแผงใหม่ได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่แบบดูเป็นตัวเลขแบบนี้แล้วงง เอ๊ะไม่รู้ยังไงนะคะ คุณใช้ อันนี้ที่เขาให้มาช่วยได้นะคะ เขาจะมีวันเริ่มให้เลยค่ะ ว่าคุณเริ่มกินวันแรกวันไหนนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณลอกตามสติกเกอร์มาแล้วแปะเลยค่ะ เช่นสมมุติว่าคุณเริ่มกินวันแรกนะคะ เป็นวันพฤหัสเนาะ คุณก็ลอกสติกเกอร์นะคะ แถววันพฤหัสออกมาเนาะ แล้วก็แปะไปที่เลขเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆแปะเรียงไล่ตามมาก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คุณสะดวกนะ แต่ถ้าคุณไม่งง คุณก็กินตามเลขไล่ไปเลยก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันเขาอันนี้เสริมเข้ามาเพื่อให้บางคน เอ๊ะ ฉันกินไปหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แน่ใจวันก็ใช้สติกเกอร์ที่เขาช่วยมาได้เลย ใครมีประสบการณ์ใช้ยาคุมยี่ห้อซิมโฟเนียนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเพื่อนๆได้เลยค่ะ เรามาแชร์ประสบการณ์แบ่งกันนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พี่นัจจี้นะคะทำรีวิวยาคุมยี่ห้อไหนนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยค่ะ เพราะว่าพี่นัจจี้จะทำ challenge รีวิวยาคุมตามที่พวกคุณต้องการนะคะ ใครชอบไลค์ คิดว่าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ